สวัสดีค่ะ แม่ซื้ออันนี้มาค่ะ นี่ มันคือสติกเกอร์ติดเล็บนะคะ แม่ซื้อจากร้านไดโซนะ แล้วก็อยากเล่นมานานแล้ว อยากรู้ว่าใช้ยังไง ยากไหมมันติดเล็บได้จริงหรือเปล่านะคะ จะเป็นธีมฮาโลวีนนะคะ เพราะว่าแม่ซื้อมาช่วงเดือนฮาโลวีนนี่คือตุลาคมนะ เขาก็จะมีเล็บมาทั้งหมดสิบอันนะคะ พอดีมีใหญ่ๆ ก็คือนิ้วโป้ง นี่มีขนาดคู่กันนะ ใหญ่ๆ กลางๆ ลองๆลงมานะคะ ถึงนิ้วก้อย น่ารักมากเลย อยากเล่นมาตั้งนานแล้วค่ะ เดี๋ยวทำกันเลยดีกว่า ในนี้นะคะ เขาก็จะมีวิธีให้เป็นภาพนะคะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่เขียนบอกนะ ก็ประมาณว่าลอกลงมาติดลงไป กดกดกด ใช้ตะไบตะไบตะไบส่วนเกินนะคะ แล้วก็กดให้แน่นนะ เดี๋ยวแม่เตรียม อุปกรณ์ทำเล็บซะหน่อย เผื่อเราต้องใช้อะไรเนาะ เริ่มกันที่ วาย <laughs> คือแม่นะทำมือขวาก็จะทำมือซ้ายได้ น่าจะทำได้ไม่มีปัญหา แต่มือซ้ายเนี่ยสิจะทำมือขวาได้ไหม มาทำกันก่อน เอานิ้วก้อยก่อนละกันค่ะ ถ้าผิดพลาดขึ้นมาก็เป็นจุดเล็กๆเนาะ นิ้วโป้งจะใหญ่ไป ลอกมาแล้ว ลอกมาแล้วนะคะ ติดลงไปเลย มันจะงองอค่ะ มันไม่ยอมติดกับเล็บแม่นะ <laughs> ใช้ตัวช่วยหน่อย นี่นะคะ แม่ติดกับปลายตะไบแล้วแปะลงไปแบบนี้นะ จะยาวกว่าเล็บแม่เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องตัดออกนะ แล้วก็ความกว้าง กว้างกว่าเล็บแม่เล็กน้อยนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดออกเลย ปัญหาจะอยู่ที่มือขวาแม่นี่แหละ เสร็จแล้ว ก็ดูโอเคนะคะ ดูใช้ได้ทีเดียวมาเล็บอื่นกันต่อ แต่อยู่กับเล็บแม่นะคะ อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็ทำนั่นทำนี่ใช่ไหม ดูแลลูกลิง เก็บบ้านล้างจานนะคะ นี่ เสร็จไปสองแล้วค่ะ ต่อไปเล็บที่สาม เล็บที่สามสี สีส้มแล้วกันเนาะ ติดจากตรงโคนนะคะ ให้ตรงโคนถึงขอบนี้ก่อนนะ แล้วก็ลูดขึ้นไปนะคะ แล้วค่อย เก็บด้านข้างนะ ใช้นิ้วค่อยๆเก็บด้านข้าง นิ้วชี้แล้วค่ะ ชี้สีส้มแล้วกัน อย่างนี้นะคะ แม่ใช้ปลายตะไบอันนี้นะ ติดแล้วมาวางบนเล็บก็ง่ายค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะสำหรับมือซ้ายของแม่นะคะ ก็ สนุกดีง่ายๆนะ อีกข้างหนึ่งนะคะนี่ อย่างเล็บนิ้วโป้งเนี่ย นิ้วโป้งนี่ใหญ่กว่าเล็บแม่ เดี๋ยวแม่ต้องตัดขอบก่อนแล้วค่อยติดนะ แล้วก็สวยดีง่ายๆ ทำง่ายๆค่ะ ฝั่ง มือขวาเนี่ยค่ะ แม่ว่าค่อนข้างจะลำบาก ใช้ตัวช่วยของเรานะ ติดลงไปเลย นี่ได้อยู่นะ แม่ต้องไปหัดให้ถนัดทั้งซ้ายและขวาแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ทำไม่ยากเลย แป๊บเดียวเองแม่ทำเสร็จแล้วนะ ด้านขวามือสำหรับมือขวานะคะ ที่มือซ้ายแม่ไม่ถนัด ตรงที่เกินมาก็ใช้กรรไกรตัดเล็บนะคะ ตัดขอบขอบเลย นี่เสร็จแล้ว ง่ายกว่าการทาเล็บเยอะเลยค่ะ มันจะมีบ้างบางอันที่ใหญ่กว่านิ้วโป้งแม่ อย่างอันนี้นะคะ ก็เกินจริงๆตัดขอบออกหน่อยก็จะโอเคนะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ตัดไม่ได้คิด แต่อันนี้ตัด อ่า อันนี้ก็จะค่อนข้างพอดีกับนิ้วโป้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ถูกใจชอบมากเลย ถ้ามีลายอื่นอีกแม่ก็จะเอามาเล่นอีกนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะคะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ